แหม่มกะปิชนี Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ยังเข้ามารับชมรับฟังแหม่มนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ช่วงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ที่เยอรมันก็ยังอยู่ในช่วงล็อกดาวน์ อากาศก็ยังหนาว แล้วก็ยังไปไหนมาไหนไม่ได้นะคะ พวกเราก็ฉลองเทศกาลคริสต์มาสกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง 3 วันเลย 24 25 แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ 26 นะคะ ก็หลังจากนี้ก็เตรียมตัวที่จะฉลองปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันอีกนะคะ ทุกคนก็แล้ววันนี้ก็ว่างอีกแล้วนะคะทำอาหารอะไรเตรียมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็รอลูกมาตอนเย็นแล้วคุณสามีก็นอนแล้วตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงเย็นแหม่มก็มาทำคลิปคุยกับเพื่อนๆ มีพี่คนหนึ่งนะคะ เขียนคอมเมนต์มาว่าอยากให้น้องแหม่มเล่าตอนที่ท้องอยู่ห้องเช่าคนเดียวว่าตอนนั้นใช้ชีวิตรอดมาได้ยังไง มีอะไรเป็นแรงบันดาลใจหรือ อยู่แบบไหนถึงผ่านมาได้นะคะแหม่มก็พี่เขาก็คอมเมนต์มาดีมากๆเลยแหม่มก็เล่าเล่าเล่าไปตั้งหลายตอนแล้ว แล้วก็ไม่ได้สรุปสักทีเนาะแหม่มก็วันนี้อยากจะมาสรุปให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะคะ หรือน้องๆที่กำลังประสบปัญหาหรือว่าเหตุการณ์แบบที่แหม่มเคยเจอนะคะ ท้องแล้วโดนทิ้งให้อยู่คนเดียวไม่มีใครเลย หมดกำลังใจหมดเพื่อนหมดญาติหมดทุกอย่างหมดเงินหมดทอง แล้วก็ไม่มีกำลังใจจะอยู่ต่อในขณะนั้นแหม่มอยู่ได้ยังไงจนคลอดลูกจน อยู่ถึงปัจจุบันนี้นะคะ อยู่ได้ยังไงจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ตามที่เคยได้เล่าพี่ๆเพื่อนๆไปนะคะ ตอนที่แหม่มอายุ 20 นะคะ แหม่มท้องน้องเจมส์นะคะ ตอนนั้นอายุ 20 แล้วก็ได้เลิกกับแฟนนะคะ ไม่ใช่แหม่มเลิกเขานะ เขาเลิกโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ เขาทิ้งไป ตอนนั้นแหม่มอยู่ที่พัทยานะคะ อายุ 20 ทำงานเป็น BA ขายเครื่องสำอางอยู่ที่ห้างนะคะ แล้วก็แพ้ท้องมากๆ ก็ได้ออกจากงาน ตอนที่อายุครรภ์ได้ 3 เดือน 4 เดือนประมาณนั้นนะคะ จากนั้นก็ได้ 5 เดือนนะคะ แฟนก็ได้เก็บของเก็บเสื้อผ้าทุกอย่าง จากไปโดยที่ไม่บอกเราว่าเขาไม่กลับมาอีกแล้ว โดยที่ไม่บอกเราว่าเขาเลิกกับเรานะคะ เราก็เข้าใจว่าเขากลับไปบ้านนะคะ คือเขาอยู่ทางอีสานนะคะ แหม่มคนใต้แต่เราทั้งสองคนอยู่ด้วยกันที่พัทยาในห้องเช่าค่ะ ในวันที่เขาจากไปเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ แล้วก็หลายวันกว่าจะกลับ แล้วก็เดินไปข้างๆห้องแล้วก็ไปฝากยายกับข้างห้องว่ายายฝากเมียผมด้วยนะ ยายก็ได้ยายก็รับปากแล้วก็ดูแลอย่างดีเลย ทีนี้เขาก็ไปแหม่มก็คิดว่าเขาก็ไปไม่กี่วันก็เดี๋ยวก็กลับก็ไม่ได้อะไรมากแต่ ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกันในช่วงลึกๆ ก็คิดว่าแล้วถ้าเกิดเขาไม่กลับมาล่ะ คือเราไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลย เราไม่มีอะไรกันเลย แต่คิดว่าถ้าเกิดเขาไม่กลับมาล่ะ เราทำยังไง แหม่มก็ได้แอบบัตรของเขานะคะ บัตรทหารหรือบัตรรอดออะไรแหม่มจำไม่ได้แล้วค่ะ เป็นบัตรสักอย่างหนึ่งที่มีชื่อนามสกุลที่อยู่อะไรของเขานี่แหละค่ะ แหม่มก็แอบเอาไว้ว่า ถ้าเกิดว่าแหม่มไปคลอดแล้วเขาไม่มาเนี่ย แหม่มอยากให้ลูกของแหม่มมีพ่อ แล้วแหม่มก็มีหลักฐานว่าแหม่มไม่ได้เป็นคนที่แบบ มั่วไม่รู้ใครเป็นใครอะไรอย่างนี้ ไม่รู้ใครเป็นพ่อของเด็ก คือแหม่มก็เลยมีบัตรนี้เก็บเอาไว้โดยที่เขาไม่รู้นะคะ แล้ววันนั้นเขาก็เก็บของไปเยอะแยะมากมายเลย รูปที่อยู่ในกรอบอะไรเขาก็เก็บไปหมดเลย จนวันหนึ่งก็มีผู้ชายมาตามหาที่ห้องจนถึงได้รู้ว่าเขาไม่กลับมาแล้วนะคะ เขาก็ไปแล้วจริงๆโดยที่ไม่ได้บอกลาเราเลยสักคำนะคะ จากนั้นแหม่มก็ใช้ชีวิต อยู่คนเดียวกับลูกในท้องนะคะ ตอนนั้น 5 เดือน แหม่มก็อยู่ในห้องเช่านั้นต่อไปก็ไม่ได้ไปไหน เพราะว่าไม่อยากกลับไปบ้านให้พ่อแม่ญาติพี่น้องอายคนนะคะ ว่าแหม่มท้องแบบไม่มีพ่อนะคะ ถึงบอกว่ามีพ่อเราอยู่ด้วยกันเป็นตัวเป็นตนปกติ แต่ถ้าเกิดเรากลับไปแล้วเราเลิกกันแล้วไม่มีเนี่ย คนที่บ้านนอกเขาก็จะไม่เข้าใจอ่ะ เขาก็จะบอกท้องไม่มีพ่อเนี่ยมันมั่วเห็นไหม ไปอยู่ตั้งไกลไม่มีใครรู้ใครเห็นอะไรอย่างนี้ แหม่มก็ คิดตอนนั้นว่ายังไงแหม่มก็ไม่กลับแล้วก็จะสู้อยู่ที่นั่น สู้ยังไงอะ งานก็ไม่มีเงินก็ไม่มีอยู่ห้องเช่า ต้องจ่ายค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟต่างหากด้วยนะคะ และสมัยนั้นไม่มีโทรศัพท์ไม่มี อะไรออนไลน์ อีเมลอะไรแบบนี้ไม่มีนะคะ ก็คือเราจะเสพสื่ออะไรต่างๆก็ผ่านทีวีเท่านั้นนะคะ แล้วจะติดต่อเพื่อนก็คือไปมาหาสู่กันหรือหยอดเหรียญ5โทรหากันตามหอพักต่างๆนะคะ ตอนนั้นแหม่มก็อยู่คนเดียวเนี่ย แหม่มไม่มีเงินนะคะ ไม่มีเขาก็ไม่ได้ให้อะไรไว้นะคะ เขาก็ไป แล้วพอเขาไม่กลับมา อยู่ไปอยู่ไปก็สิ้นเดือนก็ถึงวันที่ต้องจ่ายค่าเช่า แล้วแหม่มก็ทยอยขายของที่มีก็คือ ทีวี พัดลม แก้วแหวนเงินทองที่มีทุกอย่างที่แหม่มเอาไปขายได้ แหม่มเอาไปขายอะไรที่จำนำได้ แหม่มก็เอาไปจำนำก็คิดว่าตอนนั้นเหลือแต่ตู้ปลา เพราะว่าเอาไปขายไม่ได้ไม่มีใครซื้อ ก็มีตู้ปลาแล้วก็มีปลาอยู่ในนั้น 4-5 ตัว ก็เอาไว้นอนดูเป็นเพื่อนแทนทีวีนะคะ แล้วก็มีเสด็จพ่อร5เป็นที่พึ่งทางใจนะคะ แหม่มก็จะไหว้เสด็จพ่อทุกๆวันอังคาร แม้จะไม่มีเงินยังไง แต่แหม่มก็มีเงินไปซื้อดอกกุหลาบมาเปลี่ยนให้เสด็จพ่อร5ทุกวันนะคะ ไม่ใช่งมงายแต่เรา หาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ ในตอนนั้นแหม่มก็กราบไหว้ทุกวัน แล้วทุกครั้งที่ไหว้ก็คือขอให้เขากลับมา แหม่มก็ยังรอให้เขากลับมา คือแหม่มออกจะเป็นคนหัวโบราณนะคะ คิดว่าเราอยู่กับใครแล้ว ตกลงปลงใจอยู่กับใครแล้วคนนั้นก็คือสามีเรา แล้วเราก็อยาก อยู่กับคนเดียวตลอดไปนะคะ เพราะว่าพ่อแม่เราเลิกกัน เราก็ไม่อยากเป็นเหมือนพ่อแม่เราอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้ว แหม่มก็คิดว่าเราจะประคับประคองไปให้ดีที่สุด แต่ อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ได้คิดเหมือนเรานะเราก็อายุยังน้อยกันทั้งคู่นะคะอายุของเราเท่ากันตอนนั้นเขาก็20แหม่มก็20เขาอายุมากกว่าแหม่มแค่เดือนเดียวเองนะคะเขาเกิดเดือนมีนาแหม่มเกิดเดือนเมษาเนาะ1เดือนพอดีนะแก่กว่าแหม่มแต่แหม่มให้เกียรติเขามากๆเลยนะคะเรียกเขาพี่ทุกคำแล้วก็ให้เกียรติเขาเป็นพี่เป็นผู้นำเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็ดูแลเขาอย่างดีนะคะตอนที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยตื่นมาข้าวปลาอาหารแหม่มเป็นคนใต้นะคะแหม่มไม่รู้จักอาหารอีสานไม่รู้ว่าเขานึ่งข้าวเหนียวยังไงทำกุ้งเต้นยังไง ลาบอะไรอย่างเงี้ยแหม่มก็ทำไม่เป็นแล้วตอนที่แหม่มอยู่กับเขาแหม่มก็พยายามฝึกนะคะ ฝึกแล้วก็ทำไม่เป็นแหม่มก็ไปซื้อตามร้านที่เขาชอบอาหารที่เขาชอบที่เขาทานได้ก็ซื้อมาให้แล้วก็ก่อนที่เขาจะไปทำงานก็เตรียมเสื้อผ้านะวันนี้เขาใส่ชุดไหนใส่ตัวไหนก่อนแหม่มก็จะเรียงไว้เลยนะคะชิ้นไหนใส่ชิ้นนั้นก่อนได้เลยแล้วก็วางรองเท้าไว้หน้าประตูออกปุ๊บใส่รองเท้าไปทำงานได้เลยอย่างนี้จริงๆนะคะ แค้นไหมไม่รู้สิแต่มีความน้อยใจนะคะโกรธก็เรียกไม่ได้นะคะเรียกว่าน้อยใจแน่ใจแล้วว่าเขาไม่กลับมาแล้วนะคะไปแล้วแน่นอนทิ้งเราท้องโย5 เดือนอยู่คนเดียวในห้องเช่าแหม่มก็ เริ่มคิดว่าต่อไปนี้จะเอายังไงต่อ เรื่องกลับบ้านแหม่มไม่กลับแน่นอนนะคะที่ตรังกับพัทยาก็ไกลกันพอสมควรแหม่มอยากอยู่แบบไม่มีใครรู้จักที่นี่หมายถึงว่าไม่มีญาติพี่น้องมาเห็นมารู้ให้เขาเอาไปนินทาว่าได้นะคะแหม่มก็พยายามต่อสู้อยู่ในห้องเช่านั้นก็คือการขายของทุกอย่างที่อยู่ในห้องค่อยๆทยอยขายนะคะก็ขายหมดเกลี้ยงไม่เหลืออะไรเลยเหลือแต่หม้อหุงข้าว เหลือแต่หม้อหุงข้าวกับตู้ปลาแล้วก็มีปลาในนั้น 4-5 ตัวนะคะ เอาไว้เป็นเพื่อนคุยยามดึกนะคะแล้วการเป็นอยู่ในห้องเช่าแหม่มก็ไม่เคยค้างค่าเช่านะคะแหม่มก็ขายของเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็จ่ายค่าเช่าไปแต่กว่าจะคลอดมันก็หลายเดือนส่วนค่าน้ำค่าไฟนี่แหม่มประหยัดมากๆแทบจะไม่ใช้เลยนะคะ ที่ในห้องน้ำเนี่ยเขาจะมีเป็นแท้งใหญ่ๆสำหรับรับน้ำไว้ให้เต็มแล้วเราใช้ขันนะคะตักอาบได้ แหม่มก็ใช้วิธีน้ำหยดนะคะหยดติ้งติ้งติ้งประมาณนั้นนะคะหยดทั้งวันจนเขาเต็มพอเต็มแล้วแหม่มก็ปิดเมื่อแหม่มใช้น้ำอาบน้ำอีกแหม่มก็หยดอีกนะคะก็มิเตอร์น้ำก็จะไม่ขึ้นมากนะคะขึ้นคือแทบไม่ขึ้นเลยอะเพราะว่าปล่อยให้น้ำหยดนะคะส่วนไฟแหม่มก็ไม่ใช้เลยนอกจากหุงข้าว หุงข้าวแหม่มก็หุงครั้งหนึ่งวันหนึ่งก็หุงครั้งเดียวเราก็ทานทั้งวันเลยส่วนกับข้าวที่แหม่มทานเป็นอาหารหลักเป็นประจำเลยก็คือน้ำปลาแล้วก็พริกป่นแล้วแหม่มก็แอบเอาไว้เวลาเพื่อนเดินเข้ามาหรือคนข้างบ้านเดินเข้ามาดูเนี่ยแหม่มจะไม่ให้เขาเห็นแล้วก็ไม่ให้เขารู้ว่าไม่มีตังค์กินนะคะก็จะบอกว่าเนี่ยเพื่อนให้มาเพื่อนให้ยืมอาให้มาอะไรอย่างนี้นะคะแต่พี่ตากับยายที่อยู่ข้างห้องอ่ะเขาก็รับรู้เพราะว่าเขาเป็นแค่คนข้างห้องนะแต่ก็ดีกับแหม่มมากๆเปรียบเสมือนญาติคนนึงเลยนะคะตอนนั้น ก็ทุกตอนเย็นนะคะ ยายก็จะมาเรียกไปทานข้าวด้วยกัน แต่แหม่มก็ไปแต่ไม่ทุกตอนเย็นเพราะว่าเกรงใจเขานะคะวันหนึ่งแหม่มก็ไปตลาดนะคะ ไปเดินที่ตลาดแล้วก็ไปเห็นตุ๊กตาตัวเล็กๆนะคะ เขาขายก็ตัวหนึ่ง5 บาทนะแหม่มจำไม่ผิดนะ ไม่มีชุดสวยอะไร แหม่มก็ มีตังอยู่นิดนึงเนาะ ซื้อตุ๊กตานี้ไปนั่งถักแก้เหงา นั่งถักฆ่าเวลาอะไรอย่างนี้นะคะ แหม่มก็ซื้อตุ๊กตาไปไหมพรมแล้วก็เข็มโครเชต์ไปนั่งถัก แล้วทีนี้พี่ตาคนข้างบ้านนะคะ ลูกของยายเนี่ยเขาเห็น เฮ้ย จันสุดา แกถักตุ๊กตาได้เหรอ เอ้ย ดูน่ารักดีเนี่ย แกใครเหรอ ก็ถักฆ่าเวลาพี่ตาไม่รู้จะทำอะไรวันๆ อยากให้วันๆหนึ่งมันหมดไปไวๆ ก็พยายามหาอะไรทำ พี่ตาก็บอกว่าเอามานี่ถักเยอะๆเลย แล้วเดี๋ยวฉันเอาไปขายให้ตามบาร์ ผู้หญิงที่เขาอยู่ที่บาร์น่ะเขาใจดี เดี๋ยวเขาจะช่วยซื้อถักอีก เดี๋ยวฉันไปซื้อมาให้เพิ่มนะจากตลาด พี่ตาก็ไปซื้อตุ๊กตามาให้เพิ่มแล้วก็เอาไปขาย จำได้ว่าครั้งแรกนะ เกือบ10ตัวนะคะ พี่ตาก็เอาไปขายให้ขายหมดกลับมาดีใจกันมากๆเลยสองคนพี่ตาแล้วก็ยายด้วยนะคะ ดีใจมาก พี่ตาก็ไม่ได้เอาส่วนแบ่งอะไรก็ให้แหม่มเก็บเอาไว้นะคะแหม่มก็ทำงานเสริมนี้ขึ้นมาโดยแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะ ก็คือนั่งถักตุ๊กตานะคะ แหม่มมีรูปให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าหน้าตาของตุ๊กตาที่แหม่มถักเนี่ยเป็นยังไง แต่รูปเนี้ยแหม่มถักมาอยู่ที่เยอรมันแล้ว ถักให้ลุงดูว่าเนี่ยตุ๊กตาแบบเนี้ยที่แหม่มถักประทังชีวิตตอนที่ท้องน้องเจมส์นะคะ แหม่มไม่เคยถักตุ๊กตาเป็นมาก่อนนะคะ ทุกคน แหม่มจินตนาการเอาล้วนๆเลยว่าทำยังไง ตอนที่อยู่ภูเก็ตเนี่ย อยู่หอพัก อยู่ภูเก็ตแล้วอยู่หอพักกับเพื่อนร่วมงานเนี่ย มีเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งก็ชอบถักมากๆเลย ถักได้ทั้งวันทั้งคืน แล้วแหม่มก็เห็นเขานั่งถัก แหม่มไม่เคยไปฝึกไปอะไรกับเขา ก็แค่เห็นเขานั่งถักแบบถักเอาจริงเอาจังมาก แล้วก็จำได้ว่าเขาขึ้นอย่างนั้น เขาถักโซ่อย่างนั้นนะคะ แหม่มก็ตามจินตนาการเลยค่ะ แล้วก็ฝึกถักไป แล้วก็ออกมาเป็นกระโปรง ออกมาเป็นเสื้อ เป็นที่คาดผมอะไรต่างๆนะคะ ก็เป็นรูปตุ๊กตาน่ารัก เป็นตัวเล็กๆนะคะ สำหรับเอาไปวางหัวเตียง หรือว่าไปวางหลังรถอะไรอย่างนี้นะคะ แหม่มก็ทำได้สักพักนึง ก็ขายไปก็ขายไม่ดีอ่ะ ก็คือมีคนเขาสงสารก็ช่วยซื้อ แต่เยอะไปก็ไม่รู้จะซื้อไปไหนนะ พี่ตาก็เอาไปขาย หลังจากนั้นก็ขายไม่ได้ แล้วก็เหลือกลับมาก็เลยหยุดถักไปนะคะ นั่นแหละค่ะ แต่ก็ไม่กี่เดือนนะคะ จาก5เดือนจนถึง 8-9 เดือนคลอดลูกเนี่ย ก็ไม่นานเนาะ แหม่มก็ใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นนะคะ บางทีก็เปิดห้อง <laughs> ให้คนมาเล่นไพ่นะคะ เขาก็ให้เงิน ที่เขาเปิดห้องเล่นไพ่ 3-4 ชั่วโมงอย่างนี้ เขาก็ให้เงินก็พอได้เป็นค่าข้าวสาร ค่าน้ำปลา ค่าพริกป่นนะคะ แหม่มไม่กล้าเอาไปซื้ออาหารอื่นใดเลย แม้แต่ไข่ก็ไม่กล้าซื้อนะคะ เพราะว่ากลัวเงินหมด จากที่ถักตุ๊กตา จากที่ให้เพื่อนเข้ามาเล่นไพ่ที่ห้องอันนี้อย่าทำนะคะ ผิดกฎหมายนะ แต่ตอนนั้นแหม่มก็ไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนไง คือไม่รู้จะไปหาเงินที่ไหน แล้วทีนี้มีกลุ่มหนึ่งเขาเล่นไพ่อยู่แถวนั้นอะไรเงี้ยนะคะ แหม่มก็บอกว่ามาเล่นที่ห้องแหม่มไหมอย่างนี้ แล้วก็แหม่มก็นั่งเฝ้าประตูให้ เขาก็จะใช้แหม่มไปซื้อน้ำซื้อข้าวตามสั่งอะไรอย่างนี้ให้เขา เขาก็ให้ค่าเดินครั้งละ10บาท20บาทแหม่มก็เก็บสะสมนะคะก็ได้เก็บเงินจากที่ถักตุ๊กตาขายนะคะแล้วก็เปิดห้องให้คนมาเล่นไพ่บ้างนะคะอันนี้พูดแบบไม่เต็มปากเต็มคำนะเพราะว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ แต่ก็เก็บได้รวบรวมเอาไว้ก็400บาทนะคะไม่เอาไปใช้อย่างอื่นเลยแม้แต่ไข่ก็ไม่กล้าไปซื้อมาทานนะคะ ได้400บาทแล้วก็จนถึงวันกำหนดคลอดนะคะก็ปวดท้องคลอดแล้วก็ได้เรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่แถวหอพักนะคะพี่เขาเป็นทอมชื่อว่าพี่โจนะคะพี่โจก็ได้ ไปส่งที่โรงพยาบาลวันนั้นปวดท้องคลอดมากๆถ้าผู้หญิงหลายๆคนที่เป็นแม่แล้วนะคะมีลูกแล้วก็จะรู้ว่าปวดท้องคลอดเนี่ยแบบทรมานขนาดไหนนะคะแหม่มก็เป็นแบบนั้นแล้วก็ นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะจากพัทยากลางสาย3นะคะตอนนั้นอยู่สาย3แล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปจนถึงโรงพยาบาลบางละมุง โชคดีมากๆค่ะก็นั่งไปปวดท้องไป <laughs> ท้องบิดท้องเบี้ยวไปแต่ก็ถึงโรงพยาบาลด้วยความปลอดภัยนะคะ แล้วก็พี่เขาก็ไปส่งแล้วก็ไม่ได้เก็บค่ารถค่าอะไรด้วยนะคะวันนั้น400ก็ยังเหลืออยู่เต็มๆแล้วก็ได้ให้คุณหมอพยาบาลให้คุณพยาบาลไปแล้วเขาก็เอาไป เป็นค่าใช้จ่ายในวันนั้นแต่ยังไงก็ยังไม่พอที่จะเป็นค่าคลอดหรือว่าค่ายาหลังคลอดอะไรอย่างนี้นะคะที่เคยเล่าไปว่าแหม่มไม่ได้ทานยา ตอนที่คลอดแล้วนะคะก็คลอดแล้ว2วันหรือยังไงเนี่ยนะคะพี่ตาก็ไปจ่ายถึงได้ทานยานะคะ จำได้ว่าตอนที่ท้องน้องเจมส์นะที่อยู่คนเดียวยืนอยู่ระเบียงอะฝันเยอะมากไม่เคยฝันเยอะเท่ากับตอนนั้นมาก่อนเลยนะคะฝันว่าเวลาคลอดแล้วฉันจะไปทำอะไรจะทำงานที่ไหนจะทำตัวแบบไหนจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงจะอยู่ยังไงคือแปลนกับชีวิตมากเลยในตอนนั้นไปคลอดแล้วแล้วไม่รอดก็คือจบมันก็ทำอะไรต่อไม่ได้แต่ถ้ารอดทั้งแม่ทั้งลูกกลับมาเนี่ยแหม่มจะเดินตามที่ตัวเองวางแปลนไว้นะคะก็คือเหมือนที่เคยเล่าไปนะคะจะไม่เป็นคนดีจะกินเหล้าจะสูบบุหรี่จะเที่ยวจะอะไรอย่างนี้นะคะแล้วแหม่มก็ทำจริงๆด้วยนะคะทุกคนแต่สูบบุหรี่เนี่ยไม่ผ่านค่ะลองหลายครั้งแล้วสำลักแล้วก็ไม่ผ่านส่วนดื่มเหล้าเมาอะไรอย่างนี้ก็ไม่ผ่านเหมือนกัน มันพยายามแล้วแล้วก็ไม่ใช่ก็แล้วจะพยายามไปในทางบาร์ทางอาโกโก้อะไรอย่างนี้ก็ไม่ถึงจุดหมายเหมือนกันนะคะแล้วก็จนแหม่มได้ท้องลูกคนที่2นะคะทุกคนนี่ก็คือเรื่องราวของแหม่มนะคะว่าตอนที่ท้องน้องเจมส์เนี่ยแหม่มอยู่ยังไงเอาอะไรเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแหม่มก็ไหว้เสด็จพ่อร5นะคะแหม่มไม่รู้ว่าท่านช่วยหรือไม่ช่วยศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์แต่ เป็นที่พึ่งทางใจสิ่งเดียวตอนนั้นที่แหม่มมีแหม่มรู้สึกว่าได้กราบไหว้บูชาแล้วแหม่มรู้สึก ดี รู้สึกมีความหวังรู้สึกมีพลังทุกครั้งที่แหม่มเปลี่ยนดอกไม้ในทุกๆวันอังคารแหม่มรู้สึกว่าชีวิตมันเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน แล้วก็หา หาว่าวันเนี้ยจะทำอะไรถักตุ๊กตาเสร็จแล้วจะทำอะไรต่อหุงข้าวทานข้าวเสร็จนอนแล้วก็ดูน้ำหยดนอนดูปลาพูดคุยกับปลาอย่างเงี้ยนะคะก็นี่แหละค่ะเรื่องราวของแหม่มในช่วงที่ท้องอยู่คนเดียวว่าแหม่มผ่านชีวิตตรงนั้นมาได้ยังไงนะคะแล้วอยู่มาได้จนถึงวันนี้ได้ยังไงนะคะชีวิตของแหม่มที่ตกต่ำที่สุดแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนก็คือตอนนั้นแล้วตอนนี้แหม่มก็เจอหลายๆครั้งเหมือนกันที่ตกต่ำแต่แหม่มคิดว่าถ้าตอนนั้นแหม่มผ่านมาได้นะตอนนี้แหม่มก็ผ่านได้เหมือนกันแต่ไม่ใช่ชิลๆแบบสบายๆนะคะที่แหม่มทำคลิปออกมาบ่นว่าอ๋อลุงก็ตื่นสายตื่นแล้วไม่รู้จะทำอะไรเข้าครัวไม่ได้ทำอาหารไม่ได้สมูทตี้โน่นนี่นั่นไม่ได้ตอนนั้นแหม่มรู้สึกดาวจริงๆนะคะรู้สึกไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อเพราะว่า คุณสามีไม่สบาย แกเป็นซึมเศร้านะคะซึมเศร้าจนขนาดเคยคิดที่จะไม่มีชีวิตอยู่ต่อนะคะแต่ทำแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จแล้วหลังจากวันนั้นแหม่มก็เครียดตามไปด้วยว่า เขาจะทำอีกตอนไหน เขาจะออกจากบ้านอีกตอนไหน เราไปข้างนอกกลับเข้ามาแล้วจะยังเจอเขาอยู่อีกไหมแล้วมันทำให้เราเครียดจนกลายเป็น โรคซึมเศร้าตามเขาไปด้วยนะคะจนได้พบหมอพบจิตแพทย์พบอะไรหลายๆอย่างแล้วแหม่มก็ได้รักษาตัวเองแล้วก็บำบัดตัวเองด้วยการไปปรึกษาแพทย์แล้วก็แพทย์ก็แนะนำให้แหม่มไปทำศิลปะบำบัดนะคะก็คือไปวาดรูปนะคะวาดรูปไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างหรอกแหม่มเป็นคนที่วาดรูปไม่สวยแต่เหมือนกับไปปลดปล่อยไประบายนะคะเดือนละ2ครั้งแหม่มก็ไปทำอยู่3เดือนก็ดีขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆเรื่องราวชีวิตของแหม่มตอนที่ตกระกำลำบากหรือว่าตอนที่ท้อตอนที่ไม่มีใครหรือ โศกเศร้าเสียใจนะคะว่าอยู่ยังไงแหม่มอยากจะให้พี่ๆหรือน้องๆทุกคนนะคะที่กำลังโศกเศร้าเสียใจไม่ว่าเรื่องอะไรอย่าตัดพ้ออย่าท้อ ยิ่งถ้าเราพูดเรื่องเศร้าๆและตัดพ้อชีวิตตัวเองเท่าไหร่เรายิ่งไม่มีแรงที่จะลุกขึ้นมาสู้ต่อนะคะ แหม่มตกระกำลำบากอยู่คนเดียวในห้องเช่านะ แหม่มไม่เคยลุกขึ้นมานั่งตัดพ้ออะไรเลยนะแล้วก็ไม่ร้องไห้ด้วยนะน้ำตาซึมมีทุกวันนอนน้ำตาไหลมีทุกวัน นอนดูลูกดิ้นนอนจับลูกดิ้นแล้วก็น้ำตาไหลแต่แหม่มไม่ร้องฟูมฟาย ในตอนที่แหม่มไปคลอดคนเดียวไม่มีเงินจ่ายค่าคลอดออกจากโรงพยาบาลไม่ได้เพราะไม่ได้จ่ายเงินไม่ได้รับยาเพราะไม่มีเงินจ่ายไม่มีญาติไม่มีอะไรแหม่มก็ไม่ได้ร้องไห้นะ เก็บเอาไว้เก็บน้ำตาเอาไว้ลึกๆแต่น้ำตาไหลเนี่ยมันกลั้นไม่ได้ก็ปล่อยให้มันไหลออกมา โอเคค่ะทุกคนก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงได้ประสบการณ์ได้แนวทางได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะคะจากคลิปของแหม่มแหม่มก็หวังเป็นเช่นนั้นที่แหม่มลุกขึ้นมานั่งทำ YouTube มาทำคลิปแหม่มก็หวังอยากจะแชร์ประสบการณ์ของตัวเองให้ถึงคนที่กำลังท้อเสียใจหรือหมดหนทางไม่มีกำลังใจไม่มีแรงบันดาลใจนะคะสิ่งที่แหม่มต้องการคืออย่างนี้จริงๆค่ะแหม่มไม่ใช่เป็นคนเก่งหรือว่าเป็นคนที่รู้มากอะไรนะคะทุกคนทุกอย่างที่มาแชร์เนี่ยประสบการณ์ที่พบเจอมาแล้วก็อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะคะว่า เราไม่ได้ลำบากอยู่คนเดียว เราไม่ได้ทุกข์อยู่คนเดียว เราไม่ได้ท้อหรือโศกเศร้าเสียใจอยู่คนเดียวนะคะ ก็ยังมีหลายๆคนอีกมากมายในโลกนี้ที่เป็นเหมือนเราหรือหนักกว่าเราแล้วคนคนนั้นเขาผ่านมาได้ยังไง แหม่มก็อยากเป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ที่กำลังท้อหรือพบเจอปัญหานะคะ แหม่มว่าทุกปัญหามีทางออก เพียงแต่เรานิ่งแล้วก็ใช้สติมองนะคะ แล้วก็จะเจอปัญหา แล้วก็จะแก้มันได้ในที่สุดนะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคน ไม่เจอปัญหาใดๆ ไม่ทุกข์ไม่เศร้านะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ และสุขภาพดีนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นทุกๆครั้ง แหม่มอยากจะอวยพรให้ทุกๆคนที่เข้ามาฟังมาดูแหม่มนะคะ สุขภาพดีแข็งแรงมากๆตลอดไปตลอดกาลนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Tschüss Auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ